รีวิวของที่เข้ามาขายใต้เพจกู ไปดู ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นปะเวลาแบบเราเล่น Facebook อะไรเงี้ยมันจะชอบมีพวกคอมเมนต์ที่แบบขายของอะไรสักอย่างหนึ่งอะขายอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยกับโพสต์ต้นทางอะเคยเห็นใช่ปะซึ่งผมทำเพจเนี่ยมันก็จะเห็นเยอะมากเพราะว่าผมเป็นเจ้าของเพจใช่ไหมก็จะเจอทั้งธรรมดาธรรมดาหน่อยก็จะเป็นแบบว่าอัดรูปโพลารอยด์รับวาดรูปสดพีคขึ้นมาหน่อยเป็นแบบขายตู้เซฟหนักๆหน่อยก็จะเป็นพวกเว็บพนันหรือแบบกู้เงินอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบขายหลากหลายมากอะเหมือนเพจกูมันเป็นตลาดอย่างนั้นอะซึ่งผมก็เลยสงสัยว่าพวกคนที่มาคอมเมนต์พวกเนี้ยเขาขายได้จริงๆเหรอวะคือไม่ get ไงคือแบบว่าอ่ะคนที่ไม่สนใจก็อาจจะแบบเลื่อนปัดปัดผ่านไปอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาไปดูว่าแม่งมีคนมาขายอะไรบ้างแล้วน่าสนใจยังไงอะไรเงี้ยพีคไม่พีคยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะอ่ะอันนี้คือหน้าเพจ Facebook บ้านกูเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพวกตรงช่องคอมเมนต์เรื่อยๆว่ามีใครมาขายอะไรหรือเปล่าอ่ะนี่ไงกูเจอแล้วนี่ขออนุญาตพี่ๆทุกคนเจ้าของเพจด้วยเป็นอย่างสูงนะครับผมขออนุญาตฝากร้านหน่อยนะครับขายตู้เซฟมือหนึ่งมีทุกขนาดมีทุกไซส์ที่ลูกค้าต้องการตัวตู้ผ่านการทดสอบกันไฟไหม้กันงัดขโมยและกันโจรกรรมทุกรูปแบบผ่านมก.ของไทยและ JIS ของญี่ปุ่นเรียบร้อยราคาเริ่มต้นที่ 4,000 บาทสนใจโทรบราอันนี้กูเห็นมาขายบ่อยนะคนนี้กูเจอบ่อยมากกูรีวิวให้เลยละกัน <laughs> อันนี้อั่งเปาตู้เซฟนะฮะก็คือขายตู้เซฟ 4,000 คือตู้เซฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ซื้อกันง่ายๆเนอะปะแบบว่าบ้านนึงอ่ะมี1อันก็เกินพอแล้วพี่แกมาทุกวันเกือบทุกโพสต์ก็เลยแบบว่ามีคนซื้อจริงๆเหรอวะซึ่งถ้าไม่มีคนซื้ออ่ะเขาไม่น่าจะโพสต์ปะแปลว่ามันมีคนซื้อเหรออ่ะมาดูต่อมีอะไรอีกต่อมานะครับรับคนแพ็คสบู่ใส่กล่องชายหญิงก็ได้เอ้ยอันนี้ไม่ใช่แค่ขายของนะอันนี้คือมาจ้างงานคนแพ็คขายสบู่ใต้โพสต์กูที่ไม่เกี่ยวอะไรกับสบู่เลยนะอ่ะนี่ไงตู้เซฟมึงมาอีกแล้ว <laughs> อ่ะต่อมาเป็นมาอีกแล้วประกาศจากบริษัทรับสมัครพนักงานแพ็คสบู่อีกแล้ว <laughs> ซึ่งไอคนที่หาแพ็คสบู่เนี่ยแม่งชื่อไม่ซ้ำกันเลยนะพวกนี้คือแบบจ้างคนมาโพสต์ในใต้คอมเมนต์ตามเพจอีกทีเงี้ยเหรอมึงไปรับจ้างกันมาจากตรงไหนวะอ่ะแนะนำเจ้าหนี้กู้ได้จริงกู้มาแล้วใครที่เคยกู้แล้วโดนหลอกแนะนำรายนี้เลยปลอดภัยถูกกฎหมายด้วยคือการปล่อยเงินกู้นี่มันมีแบบถูกกฎหมายใช่ไหมอันนี้กูไม่รู้นะก็ไม่อยากจะแนะนำบอกต่อคนเล่นบอลที่ไม่เคยเจอแนวทางดีๆแนะนำพี่คนนี้เลยแกแจกบอลหน้าเฟซทุกวันล่าสุดแจก4คู่บอลแตกทั้ง4คู่เป็นหมอดูปะเนี่ยคือเตะบอลน่ะมันก็แบบจะรู้ได้ไงว่าใครจะชนะเนี่ยหรอปะแต่ทีนี้ทั้งนั้นแม่งก็คือการพนันที่ไม่ถูกกฎหมายนะแต่เรื่องการพนันนี่แม่งก็แล้วแต่ประเทศนะบางอย่างมันก็ถูกบางอย่างมันก็ไม่ถูกก็ไม่อยากจะบอกว่าการพนันมันผิดไปซะหมดนะโอเคอ่ะเลื่อนลงมาดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอ่างเปาตู้เซฟมึงมาอีกแล้วเอาไปต่อแพ็คสบู่มาอีกแล้วนะครับไอแพ็คสบู่ไม่นับเพราะว่ามันไม่ใช่การขายของใช่ไหมแต่ว่าเป็นการหางานที่ต้องนับก็คือมีตู้เซฟขายผลบอลปล่อยเงินกู้นี่อันนี้ X Stuff Toy Shop ของเล่นผู้ใหญ่ อันนี้กูช่วยรีวิวได้ไหมเนี่ยอันนี้เหมือนจะมาคอมเมนต์นะครับแต่ว่าเขาแฝงในคอมเมนต์ของตัวเองทีนึงนี่มาแล้วไอสัตว์กดเข้าไปดูนี่เป็นรูปมันคืออะไรวะมันคือแบบอ๋อมันคือที่แจกของเล่นสำหรับคุณผู้ชายหรือผู้หญิงหรือใครก็ได้ที่อาจจะเป็นผู้ชายซื้อแล้วไปช่วยแจกเดี๋ยวกูเข้าไปส่องเพจเขาหน่อยแล้วกันนะโอ้โห มาเป็นชิ้นเป็นอันอะไรวะเนี่ยโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะโอ้โห มาเป็นแท่งมาเป็นลำมาเป็นดุ้นมันขึ้นอะไรได้บ้างเนี่ยอ่ะกูปิดทิ้งดีกว่านี่ใครต้องการกู้เงินแนะนำที่นี่เลยค่ะดอกร้อยละ2 บาทสัญญาง่ายผ่อนเดือนเอกสารไม่ยุ่งยากอันนี้เป็นปล่อยเงินกู้เจ้าใหม่นะตอนนี้มีปล่อยเงินกู้2แบรนด์นะครับที่มาขายในเพจผมนะเมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยมีนะทำเพจมาหลายปีไงเมื่อก่อนไม่ค่อยมีนะเป็นแบบปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ยแปลว่ายุคนี้คนอาจจะลำบากมากขึ้นนะบางทีเราสังเกตได้ว่าเทรนด์ของคนมันคืออะไรจากโลกโซเชียลมีเดียอันนี้ถ้าเทรนด์คนนิยมปล่อยเงินกู้กันแปลว่าต้องมีคนที่ลำบากเรื่องเงินเยอะมากแน่ๆเลยนะตู้เซฟมาอีกแล้ว <laughs> ตู้เซฟมาไม่หยุดแล้วเขามาหลายปีแล้วด้วยนะตู้เซฟเนี่ยกูเห็นแบบมาเป็นปีแล้วอะหรือว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้โพสต์หาลูกค้าแต่เขาโพสต์ขายกูเห็นว่ากูชื่อเพจบ้านกูเองไงแล้วนึกว่าแบบบ้านกูต้องการตู้เซฟอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะโหนี่มีหลายงานเลยมีอะไรวะเนี่ยบริษัทสินเชื่อรายเดือนไม่ใช่เว็บพนันไม่มีค่าเอกสารไม่เสี่ยงโดนโกงกู้ได้ทุกอาทิตย์ก็คือจะบอกว่าเขาไว้ใจได้นะอันนี้อะไรสวัสดีค่ะหากใครสนใจกู้ผ่อนจ่ายรายเดือนมาทางนี้เลยโหนี่หลายเจ้ามากนี่มาอีกเจ้าหนึ่งรับทำใบขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์แท้ทุกประเภทเอ๊ะกูไม่น่าใช่แล้วนะ <laughs> ไอสัตว์ใบขับขี่เนี่ยมันต้องไปสอบด้วยตัวเองไม่ใช่เหรอวะมันรับทำได้ด้วยเหรอกูเข้าใจถูกปะวะรับทำใบขับขี่รถยนต์จักรยานยนต์แท้ทุกประเภทรอรับที่บ้านได้เลยไม่ต้องสอบ ไม่ต้องสอบ ไม่ได้ ไม่ได้ใบขับขี่ต้องสอบจัดส่งทั่วประเทศสำหรับลูกค้า VIP ไม่ชอบเสียเวลาไม่มีเวลาทำแต่มึงจะไปเสียเวลาในการชนบนรถท้องถนนไงไอ้เหี้ย <laughs> เนี่ยเขาจ้างมาจริงๆเนี่ยก็โพสต์เหมือนกันเลยอ่ะแต่ว่าคนละคนโพสต์อ่ะโอ้ยระวังนะเนี่ยรับอะไรนี้มันน่าจะผิดกฎหมายนะรับโพสต์อะไรอย่างงี้ระวังโดนนะไม่ใช่ผมไปทำอะไรนะแต่แบบกฎหมายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้นะเว้ยอ่ะต่อมาเป็นเอาคนนี้น่าสนใจรับอัดรูปโพลารอยด์1 บาท รูปละบาทเดียวเหรออันนี้เป็นรับอัดรูปโพลารอยด์นะครับอ่ะเข้าไปหน่อยแล้วกันเพื่ออุดหนุนเพื่ออุดหนุนนี่นะครับเลื่อนลงมาดูนี่รับวาดรูปนะครับนี่โอ้โหกูหล่อเท่ว่ะเลยไปคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะขอให้ขายได้เยอะๆนะบางทีเราก็แบบอยากให้เขาขายได้อะคือเขาคงไม่ได้อยากจะรบกวนเราหรอกเป็นอีกพื้นที่หนึ่งอะนะที่ให้คนสามารถมาขายของได้อะไรเงี้ยฟาดได้ฟาดแม่ดูดีทันสมัยดีมีดีไซน์เลิศมากนี่ขายเป็นราวตากผ้าใช่ไหมไหนดูหน่อยดิเป็นราวตากผ้าราคา 500-600 นะโอเคอีกสักเจ้าหนึ่งเลื่อนลงมาปุ๊บอันนี้ขออนุญาตฝากรับวาดรูปแนวการ์ตูนราคา20 บาทเท่านั้นโอ้ถูกจังหนูโอเคอันนี้ก็คือ รับวาดรูปนะครับเปิดไว้หน่อยแล้วกัน เจออีกอันนึงนะครับทิชชู่เปียกเป็ดเหลืองน้อย มีแบบคละสีเหลืองล้วนจุ๊บจิ๊บลังละ160 บาทโหขายเป็นลังเลยเหรอมี10แพ็คตกแพ็คละ16 บาท1แพ็คมี80 แผ่นใช้จุกๆส่งฟรีมีเก็บปลายทางน่าสนใจนะครับอ่ะเปิดดูหน่อยก็คืออันนี้นะครับทิชชู่เปียกเข้าไปส่องเฟซเขาดิโหแม่งขายกี่อย่างวะเนี่ยขายหลากหลายดีนะหน้าเฟซเขาขายทุกอย่างเลยอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับได้ผู้เข้ารอบเขาเรียกอะไรผู้เข้ารอบของการขายของที่ถูกหลักคำนองคองธรรมของกฎหมายนะ <laughs> มันจะมีแบบพวกปล่อยเงินกู้อะไรอย่างงี้มันก็อาจจะมีแบบถูกกฎหมายใช่ไหมแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้คนมีหนี้มีสินนะไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แนะนำให้คนมีหนี้ก็เลยแบบตัดเอาไปก่อนแล้วก็พวกพนันบอลอะไรอย่างงี้ก็เอาออกไปก่อนแล้วกันผู้เข้ารอบก็จะมี5กิจการนะครับกิจการแรกคืออัดรูปโพลารอยด์นะครับ อันที่2ก็คือรับวาดรูปแล้วก็อันที่3คืออั่งเปาตู้เซฟโหอันนี้ FC เพจผมจริงมาทุกโพสต์ขอให้ขายดิบขายดีนะครับอั่งเปาตู้เซฟแล้วก็ Shopee ขายราวตากผ้าส่วนสุดท้ายก็เป็นทิชชู่เปียกนะครับอ่ะก็ที่จริงแล้วโจหัวมาเหมือนจะเป็นการแบบติติงหรือแบบว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าแบบมาคอมเมนต์ทำไมไม่เกี่ยวอะไรกับต้นโพสต์เลยแต่จริงคือผมไม่ได้จะว่าอะไรที่จะมาขายอะไรอย่างงี้เนาะคือเมื่อก่อนอ่ะผมก็จะแบบตอนทำเพจแรกๆเนาะแอบรู้สึกว่าแบบเอ้ยมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยไม่เกี่ยวอะไรกับต้นทางเลยแล้วผมก็จะแบบเคยกดลบเคยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวเอ้ยคนมาอ่านเพจเราเขาจะแบบไม่ชอบที่ต้องเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งความเป็นจริงแล้วคนที่เล่นอ่ะเขาเห็นแล้วเขาแค่ผ่านไปเว้ยแต่ว่าคนที่มาคอมเมนต์ขายอ่ะถ้ามีคนซื้ออ่ะแม่งเหมือนมีรายได้ใช้ชีวิตต่อไปได้อะผมก็เลยคิดใหม่ว่ายุคนี้นะแม่งแบบโควิดเอยหรือค่าครองชีพที่มันสูงไม่สมกับเงินเดือนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขายเลยไม่ซีเรียสนะในช่องคอมเมนต์เพจบ้านกูเองอะใครอยากขายอะไรขายเลยไม่เอาผิดกฎหมายนะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเขามาคอมเมนต์บ่อยๆได้อะอย่างตู้เซฟอั่งเปาเนี่ยแปลว่าเขาต้องขายได้จากการที่มาคอมเมนต์นี่หว่าเพราะฉะนั้นในความคิดที่ว่าเฮ้ยโพสต์ไปอย่างเงี้ยมันจะมีใครมาซื้อมันมีเว้ยไม่งั้นเขาจะมาโพสต์ต่อไปทำไมถูกต้องปะถ้าเขาขายไปได้เขาคงไปแล้วแปลว่าการที่เราเปิดโอกาสให้คนอื่นมาโพสต์ขายของเนี่ยเขาก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามาหาเขาบ้างแล้วก็ต่อชีวิตเขาไปได้แปลว่ามันมีคนมาซื้อแล้วก็แปลว่าความคิดที่บอกว่าเฮ้ยมันจะมีคนรำคาญอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนเพราะว่ามีคนที่สนใจอย่างบางอันแต่เกตที่เป็นแบบน้องรับวาดรูปอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาถามนะว่าแบบราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็น่าดีใจนะคือผมอ่ะคิดว่าอยากให้เพจบ้านกูเองอ่ะช่องคอมเมนต์แม่งกลายเป็นแบบตลาดเสรีใครจะมาขายอะไรกันก็ได้อ่ะขายเลยไม่ว่ากันแล้วก็ใครสนใจก็ไปอุดหนุนดูเนาะแล้วก็ถ้าผมสนใจอ่ะผมก็จะอุดหนุนเช่นกันนะส่วนคนที่ติดตามเพจบ้านกูเองเนี่ยก็ไปอุดหนุนเขาได้ถ้าไม่ชอบใจหรือแบบเห็นแล้วแบบรำคาญสายตาอะไรเงี้ยก็แค่เลื่อนผ่านแต่ว่าอย่ากด unsub เพจกูก็พอ <laughs> แค่นั้นเองเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทักไปซื้อบางอันก็แล้วกันนะ ส่งข้อความเหรออ่านรูปโพลารอยด์ต้องส่งอะไรไปให้วะอยากอุดหนุนครับต้องส่งรูปไปทางไหน โอเคนี้โพลารอยด์นะต่อมารับวาดรูป คิดราคายังไงครับจะจ้างวาด ต่อมาอั่งเปาตู้เซฟนะคนนี้นี่คือโนหนึ่งในใจผมก็คือมาคอมเมนต์แทบทุกโพสต์ของกูนะแต่ผมไม่มีอะไรจะใส่ตู้เซฟจริงว่ะขออนุญาตนะปิดทิ้ง รู้ <laughs> สึกผิดเลยกูส่วนราวตากผ้าบ้านผมมีราวตากผ้าเยอะมากนะปิดทิ้งส่วนต่อมาคือทิชชู่เปียกอันเนี้ยผมว่ามีสิทธิ์ได้ใช้ส่วนข้อความขอซื้อทิชชู่เปียกหน่อยครับโอเค ผมก็ทำได้เท่านี้แหละเนาะผมก็ไม่ใช่แบบคนที่จะแบบว่ามาช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมหรือเปลี่ยนแปลงโลกหรือเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้มันดีขึ้นได้หรือให้ขายของได้ดีขึ้นหรือว่าจะทำให้คนมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นผมก็ทำไม่ได้นะที่ผมทำได้ก็มีแค่นี้แหละเปิดช่องคอมเมนต์ให้เป็นเสรีขายของได้แล้วก็อะไรที่ผมสนใจผมก็จะอุดหนุนนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยชอบไม่ชอบคอนเทนต์นี้ยังไงหรือว่าเฮ้ยเราเคยอุดหนุนสินค้าอะไรจากช่องคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับวันนี้บ้านกูเองก็ลาไปก่อนเดี๋ยวคนเนี้ยเขาส่งราคามาแล้วเดี๋ยวผมไปคุยกับเขาต่อไปครับบาย